แต่ก็เขาตอบได้คำเดียวว่าเขาไม่ถึงเขา
<laughs>
มีแค่คำเดียว
เขาบอกใครไหมเขาบอกใช่ไหม อ่ะ เดินไปเลยครับเดินไปเลยอันเดียวกันเลย เอาขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย
พอตอนเย็น ว่าแปลตอนเย็นว่าลูกก็ว่ารอตอนเช้าพอไปถึงตอนเช้าไม่เจอ
งวดสุดท้ายเดือนไหนคะ
น่าจะเดือนมีนาครับจบแล้วก็เอารถไปส่ง
เขาเอาไปส่งเหรอคะ
ครับเอาไปส่งที่บ้าน รถก็ไม่ได้เข้าอู่สักทีจอดอยู่ที่บ้านเมียทีนี้ขอเงินผมก็ไม่ยังไม่โอนให้ยังไม่
อืม
อ๋อไอตอนรอบที่ว่าจะเอาไป
ให้ รอบสอง ครับที่ว่า
ซ่อมไอเทอร์โบ
มาเช็คดูเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นที่เข็มหัวฉีดของเครื่อง แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าต้องสั่งอะไหล่ เขาก็บอกราคามาก็เลย
เขาบอกว่าอาการของพี่เป็นอะไรนะ
เขาบอกว่าเป็นที่เข็มหัวฉีด
เป็นหัวฉีด
มันต้องเปลี่ยน
ตอนแรกเลยเนี่ยผู้ใหญ่รู้ไหมว่าเขาไปจอดไว้ที่บ้านเมียเจ้าของอู่
รู้ครับเพราะว่าเห็นแล้วก็เพื่อนบ้านที่ญาติพี่น้องเขาก็บอกว่า
เขาบอก
เห็นค่ะ
ไปที่ช่องนะ
มา
เขาบอกว่ายังไง
ดู หลังจากนั้น5 วันที่เห็นเจ้าของแต่ไม่เห็นรถตัวเอง
อ่า เขาอ้างว่ายังไง
ทาง
พี่จ่ายเองหรือว่าเขาเรียกบอกว่าต้องจ่ายให้
เหมือนกันเลยใช่ไหม
เขาเรียกค่ะ
ครบยอดเลย
เขาเรียก
ขายแล้วไม่เบิก
มินทำไมเขาแบบไป
การติดต่อ เรือซ่อมรถให้ครับ
มันใหญ่หรอ
เออ
ดูรถแล้ว
หลังจากนั้น2 วันเขาไปรับรถที่บ้านพี่ค่ะ
แล้วทีนี้ตอนรื้อแล้วเป็นยังไง
เขาเอามาซ่อมให้
อืม
อ๋อแสดงว่าตอนแรกเนี่ยคือเฉยๆยังไม่ได้จอด
เอามาเช็คค่ะใช่ค่ะเอา
เพราะว่าเดี๋ยวขี่มาเดี๋ยวมันจะดับนี้ใช่ไหม
ใช่ เขาบอกว่ากลัวอันตราย
อืม
ลืมถามพี่ทำอาชีพอะไร
คะ
ชำแหละเลย
อืม
พอ
พี่ไงหน้าหนึ่งมองกล้องนิดนึงครับ
หลังจากนั้นไปเอารถที่บ้านแล้วยังไงคะ
เขาก็ขับมาแล้วทีนี้
โอ้
ก็เขาก็เอามาซ่อมให้นะ
เดี๋ยว
แล้วก็พี่ตามมาดูรถที่อู่ก็ไม่เจอรถตัวเองค่ะ
มีเพื่อนที่โดนอีกไหม
อ๋อแสดงว่าตั้งแต่วันที่เขาไปเอารถจากบ้านมา
ก็ ไม่มีครับ ผมก็รู้จักพี่เขา
เออ
เพราะวัน
เรา มาหาพี่
วันที่27พี่ทัก
มาจอดซ่อมที่อู่ไว้ประมาณ 3 เดือนนะครับ3 เดือนทีนี้ ส่งรถคืน ผมก็จ่ายค่าซ่อมตามที่เขาเรียกนั่นแหละครับ ประมาณ3 เดือนเขาส่งรถคืนทีนี้ผมเอาไป ใช้งาน ไปตลาดครับไปตลาดทุกวัน ทีนี้รถน้ำมันเครื่องมันสาดออก ทีนี้ผมก็โทรให้ช่างไปเช็คดูให้ใหม่ว่ามันเป็นไรมันน้ำมันเครื่องมันออกทีนี้เขาว่า เช็คดูแล้วเขาว่า เทอร์โบมันแตกมันเสียมันดันน้ำมันเครื่องออก นี่ผมก็ให้เอาไปซ่อมอีกครับเอาไปซ่อมทีนี้ ช่างมาเอาไปซ่อมเขาเอาไปจอดที่บ้านเมียเขา จอดบ้านเมียประมาณเกือบ1 เดือนนะครับเขาก็ยังไม่เอาไปซ่อม เขายังไม่เอาไปซ่อมทีนี้ผมให้ลูก ไปขับมาไว้คืนเพราะว่ามันนานเกินนะครับมันนานเกิน ทีนี้ผมเอาลูกไปขับมาไว้คืนลูกว่าให้ไปตอนเช้าให้เอาไปเอาตอนเย็นเขาว่าไปช่วงเช้าพอไปช่วงเช้าไม่เจอรถแล้วครับ พอวันหลังผมโทรไปถามช่างว่ารถเอาไปซ่อมอย่างเขาว่าเอาไปซ่อมแล้วทีนี้ ผมก็ตามมาดูที่อู่ที่ตัวเมืองนี่ ตามมาดูที่อู่ก็ไม่เจอรถเห็นแต่รถคันอื่นที่ไม่มีเครื่องมีอะไรอยู่เลยเปิดฝากระโปรงทิ้งไว้3 คันมีแต่รถเก๋งทีนี้ผมโทรไปถามช่างอีกว่ารถผมจอดซ่อมอยู่ไหนเขาว่าไปฝาก ซ่อมที่บ้านเพื่อนเพราะว่าเขามีเครื่องมือครบ ที่จะซ่อมอะไรตรงนี้ทีนี้เขาก็บอกว่าอย่างนั้นเลยครับเพราะว่า เขาไม่มีเครื่องมือครบ ทีนี้ประมาณผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์ผมว่าเสร็จหรือยัง เขาไปบ้านเมีย2 คนกับเมียเขานั่นแหละไปที่บ้านทีนี้เจอผมว่ารถเสร็จหรือยังว่าเสร็จแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ หนูจะเอามาให้เมียเขาบอกว่าวันอาทิตย์จะเอามาส่งให้ ผมก็รออยู่ถึงวันอาทิตย์ก็ไม่เอาไปส่ง เจอวันหลังอีกผมว่าเกือบได้ยังรถ เขาว่าวันอาทิตย์หน้าแหละจะเอามาให้อีก3 อาทิตย์เขาไม่เอามาให้เขานัด3 อาทิตย์เขาไม่เอามาให้เลย จนหายไปจนถึงทุกวันนี้เลย
หายไปคือยังไงคะ
ก็หายไปเลยรถหายไปเลยไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนครับ
แล้วเรามาทราบข้อมูลทีหลังว่ายังไง
มาทราบข้อมูลที่หลังช่วงที่เจ้า คนนี้นะครับ รายนี้
ผู้เสียหายอีกแล้ว
ครับผู้เสียหายอีกรายเขาไปตามหาว่าบ้านเมียช่างอยู่ที่บ้านเมืองดู เขาไปตามหาทีนี้ไม่เจอทีนี้เขา ผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่8เขาก็ว่า เอ๊ะผู้ใหญ่หมู่13เขาก็เอาไปช่างกับซ่อมนี้เหมือนไปซ่อมกับช่างนี้เหมือนกัน ทีนี้เขาก็พาผู้เสียหายรายนี้นะครับไปหาผมทีนี้ผมก็ตกใจว่ารถผมก็น่าจะหายเหมือนกันทีนี้ ผมก็ถามช่างอีกมันก็ยังว่าเดี๋ยวจะเอามาให้เอามาคืนจนทุกวันนี้ไม่ได้เลยไม่ได้รถคืนเลย ครับเอารถไปซ่อม
แต่เจ้าของอู่นี่ขโมยรถไปไหนไม่รู้
ครับไม่รู้ว่าขโมยไปไหน
อยากให้เขาติดตามดำเนินคดีกับเจ้าของอู่กับเมียยังไง
ก็อยากให้ติดตาม ดำเนินคดีกับ เจ้าของอู่และก็เมียครับเพราะว่า ถือว่าเป็นการหลอกลวงผมนะครับเพราะว่า
รัก
ค่าซ่อมค่าอะไรผมก็จ่ายไปหมด
หมดเท่าไหร่
68,000ประมาณ 68,000
ค่ะคิดว่าเขาเจตนาตั้งแต่แรกไหม
ผมว่าน่าจะเจตนาตั้งแต่แรกเลยครับไม่น่า ก็อยากจะให้ติดตามให้ครับ พอได้ค่าเสียหายบ้างครับเพราะว่าผมสูญเสียไปผมต้องจ่าย ค่าไฟแนนซ์ผมติดไฟแนนซ์อยู่ครับเดือนละ 8,000 กว่าผมต้องจ่ายทุกเดือนนะครับ ผมต้องจ่ายทุกเดือนรถที่ผมจะเอาไปใช้งานผมก็ต้องไปตลาดทุกวันตลาดช่วงกลางคืนครับเอาของไปขายที่บ้านนะครับทีนี้ก็ไม่มีรถจะใช้ เมื่อไม่มีรถใช้ รายได้มันก็ไม่มีมา จ่ายให้กับไฟแนนซ์อีก ผมก็ต้องลำบากใจมาก
ขับดับนะคะแล้วทีนี้พี่เคย รถมันเคยไปดับอยู่หน้าอู่เขาแล้วพี่ก็ พอทีหลังมาเป็นพี่ก็เลยเอารถพี่ไปให้เขาเช็คให้ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นที่หัวฉีดเขาก็เลย ขอเบิกเงินซื้ออะไหล่รถให้มันตรงรุ่นเดียวกันกับของพี่ค่ะ 9,500 แล้ววันนั้นอ่ะพี่ถือเงินไป 3,500 พี่ก็จ่ายเขาไปก่อนแล้วพี่ก็ขับรถกลับบ้านก็ขับดับกลับบ้านนั่นแหละค่ะทีนี้ พอมาถึงบ้านพี่ก็เลยหาเงินอีก 6,000 เพื่อที่จะไปจ่ายให้ครบ 9,500 ค่ะแล้วพี่ก็โอนไปให้เขาแล้วก็ หลังจากนั้น2 วัน พี่คิดว่าอะไรมาเขาคงจะโทรให้พี่เอารถไปแต่เขามาเอารถที่บ้านพี่ค่ะมาเอากับเพื่อนเขาขับไป ก็ เขาก็คิดว่าเขาขับไปซ่อมให้ค่ะทีนี้5 วันพี่ไปตามหารถ คือไม่เจอรถอยู่ที่อู่ ใช่ค่ะไม่เจอรถอยู่ที่อู่แต่ว่าถามช่างช่างเขาก็บอกว่าเช็คหลายอย่างเช็คระบบไฟอะไรให้หลายอย่างซึ่งเรามั่นใจว่าช่างเขาคงจะเช็คให้ละเอียดที่สุดเนาะ แล้ว ก็พี่ก็โทรติดตามเรื่อยๆค่ะเขาก็อ้างติดงานศพญาติบ้าง ฝนตกบ้างยังทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รอไปนาน พอ หลังจาก27พฤษภาพี่โทรติดต่อเขาไม่ได้แล้วไปดูที่อู่ก็ไม่เปิดอู่แล้วค่ะทีนี้ก็ พี่ก็ไปตามกับเพื่อนเขาที่ไปรับรถกับพี่อ่ะ เขาบอกว่ารถน่ะเอาไปจำนำ ใช่ค่ะรถน่ะ ช่างคนนี้เอาไปจำนำไว้30,000
ช่างคนไหน
ช่างนิดค่ะ
ไม่คนที่ไปรับหรือว่าเจ้าของอู่
เจ้าของอู่
เจ้าของอู่ใช่ค่ะ คนที่ไปกับเจ้าของอู่นั่นแหละบอกว่าเอารถเชฟโรเล็กไปจำนำไว้30,000ให้หาเงินมาไถ่เอาอะค่ะ แล้วทีนี้พี่ก็หาเงินไปแต่ เขาบอกว่ารถหลุด ก็หลังจากนั้นพี่ก็ตามรถไม่เจอแล้วค่ะ
แล้วก็ว่า ราคารถซ่อมเนี่ยประมาณ18,000ผมก็ เลยว่าเอารอก่อนพี่ทำไมมันแพงจังว่าปั๊มกับหัวฉีด
อืม
ครับ คราวนี้โทรมาเรื่อยๆจนถึงมิถุนามั้ง ครับ บอกว่างั้นผมเลยว่าเอ้าพี่ทำไมไม่ขายออกซะทางนั้นผมว่าอย่างนี้แกก็บอกว่าเดี๋ยวจะขายให้ เดี๋ยวเราเอาเงินนะว่าอย่างนี้ครับแต่แกไม่ได้ขายแกขายไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ
เราบอกให้ขายเท่าไหร่
ขายไป40,000ครับซื้อมา40,000แต่แกบอกว่ายังขายไม่ได้รถยังสตาร์ทไม่ติดแกว่าอย่างนี้ครับ แล้วพอสักพักหนึ่งมาประมาณสัก เดือนมีนา ได้ยินข่าวว่าแกจะซ่อมขายก็เลยบอกว่าเอาพี่ขายไปเถอะผมว่าอย่างนี้ ก็แกก็เลยโทรมาเรื่อยๆ เราบอกว่ารถยังไม่ติดนะยังไม่ขายไม่ได้แต่ที่แท้จริงเนี่ยได้ยินข่าวล่าสุดว่าแกขายไปแล้ว ผมก็เลยสงสัยว่ารถหายไปไหนก็เลยโทรถามแกสักพักหนึ่งแกก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาให้ ประมาณวันที่10 มิถุนาครับ แกก็ โทรมาครั้งสุดท้ายวันที่10ที่9ว่าขายรถแล้วนะ แต่พอสักพักหนึ่งแกหายไปเลยไม่ได้ติดต่ออะไรเลยครับ
แล้วรถล่ะ
รถก็ ถูกรื้อแล้วครับขายเป็นซากแล้ว
อ๋อ
อะไรเป็นไม่เหลืออะไรสักอย่างก็เลยตาม
ตอนนี้เจอเขาไหมครับ
ตอนนี้ไม่เจอครับไม่ได้เจอไม่อะไรเลยครับ
ได้โทรหาไหม
โทรหาก็ไม่รับครับแต่เฟซ แชทไปก็ไม่รับ